นี่เนาะ
โอ้เอาไปพากเนี่ย
เออไปพากันแหละอุ้ยมักมักหมวก มักหมวกเหรอเขามักหมวกเหรอคะนะ
เหรียญเดียว
มีอันเดียว
เนี่ยเดียว
สีแสง
พ่อแม่ก็มีอ่ะ
สีแสงก็มี
เหลือเขาโทรตีนผู้ชายเดี๋ยวพวกนี้
โอ้เขาคิดว่ารถน้ำกรก่อน
สิฮอดหน้าหนาวเหรอก่อนนี้ครับเนาะ
ไอ้เครื่อง
สิฮอดหน้าหนาวอะเด้
โดย
ท่องมือท่องค่ายเป็นท่องเลยบอกบุค่ายแยกว่ะ
ตัวนี้ป่ะ
เออ
ค่า U F F F C เขาเจ้าสั่ง
ขายขายเป็นมัด
ค่ายเป็นมัดอันนี้เลย
ไปคลิปตลอดอยู่
เออ
เอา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 แบบนี้บุค่ายวะ
เอาจะแพ็คนี่ป่ะ
เออ
แม่เขาเจ้าสั่งแบบเอาเข้าวัดเข้าว่าสินะแล้วก็เอาคลิป
เอาแพ็คขายแต่ละคันชุ่ง
เอาคลิปไว้ยังไงเทื่อละ
ข่อยซุงจุงเป็นมัดได้ราคาได้ราคาซุงมันถึก
ห้าห้าสิบเทื่อละร้อย ร้อยเหรียญ
โอ้คอยมีผ้าแพรอีกเนาะ
อืมแบบน้ำมันรุ่นนี้
โอ้ได้มาเนอะคลิปนี่
กลับไปว่าเงินในล่าง
ซื้อสุด
เขาว่า
สุดนึงเขาจะหาเทื่อละ
แบบช่วงหน้าหนาวเลยเขาเพิ่ม
เขา
แปดเก้าแสน
มาขายแบบเนี้ยไหม
เพื่อบ่ได้ขายว่ะ
จังว่าบ่เคยค่าย
หมกลายเนี่ย
แม่นบอก
บ่แบบอัน
เนี่ยว่าจะได้ค่ายอยู่อะสะพด
เขาจะซื้อแล้วเขาจะเอาให้สินะ
หมวกหั้นน่ะ
เออ
เดี๋ยวที่เป็นนะเป็นยิง
แล้วเราก็ปั่นกันซ้อม
ของตีนน่ะผู้หญิงหั้นมีนะ
ผู้ชาย
ผู้ชายของตี
เป็นผู้ชายคอยาวนะ
ตัวน่ะหมวกเนาะสิได้
คอสั้นบ่มีวะ
คอสันนี้คอสันนี้
ทำคอสั้นราคาคอกลางอยู่
อาคำอันรองเท้าผู้ชายนั้นโอ้ยาวโพดเนาะ
มีแต่ต้องกิน
เออ มันยาวขึ้นยาว
ต้องตีนทุกมือ
อืม
คอสัน
เพราะเดี๋ยวนี้เขาอยากได้ซ้ำนี่บุค่ายวะ
ลบหนึ่งว่ะ
เออ
ลบหนึ่งก็บ่ได้ขายก็ขาย
ค่ายหมดนี่ทอดหมดนี่ทอดเดี๋ยวนี้
เออ มันเท่านี้แหละสามแสนแปดตัวนี้นะร้อยสาวคู่ตัวนี้ตัวนี้ราคาถึก
ร้อยสาว
เจ้ากระหารเอาสามแสนแปดหารร้อยสาวคู่
เจ้าเราบ่ขายเฮ็ดสิ
ตอนได้จังเบิดราคารถแม่ <laughs> ถูกไปใช้ชุ่ง
ขายกูสามพัน
หานก็เจ้าเอา ใช้ชุ่งตลาดแต่ทุ่งตามหาน
คู่สาวสามพัน
คือ
บ่
สาม
คูสามพัน
ได้แกะ
คู่หนึ่งสามพันขายคู่ก็ได้กำไรหลายกว่าคำค่ะได้ขายคู่หนึ่งนะ
เขาค่ายคู่ห้าพันก็ยังได้ได้กำไร
เออค่ายคู่ห้าพันนะนะ
เออ
ถ้าเปรียบเทียบได้ได้กำไรหลายได้นี่
ตัวนี้ว่ะคันว่าอะไรเป็นครูก็
ท่ง เป็นท่งเป็นท่ง
เออถุงหนึ่งแสนแปดสิบห้า
ต้องเอาอันท่งมือเนี่ยมีคนมาถามอยู่ท่
สิบสองคู่
พวกมือเกี่ยวเขาเด้
งมือนี่ ท่งมือนี่มีอยู่อ่ะสีสีดำ
เขายำเกี่ยวเขาอะ
เอาตัวนี้นะคะ
สีดำบ่มีมีแต่สีฟ้า
สีขาวกับทุกคนเจอทุกคน
เป็นโซฮอ เอาตัวนี้เด้ตัวนี้
จ่อย
เอาตัวนี้
เออตัวนี้
ตัวนี้ก็เอาไหมตัวนี้เราก็นับได้นะตัวนี้จะเอาเท่าใดก็ได้นะ
บอ
บ่แม่นเอาถุงมือ
บอเอาเอาท่องมือตัวลุ่ม
เอาตัวนั้นฮะ
ที่เสือกันตรง
ก็เอา
ในถุงเท้าอ๋อที่ไม่หอน
เอาไหมเจ้าเอาเอาก็เอาไปเลยเอาไปหน่อยนะ
เอาไปเลยเนาะ
อืม
อ๋อเออแม่เอ้ยไปยืนตากแดดอะแท้วะ
ใจอ่อนเนาะ
ตักแดด
ตอนคิดพอ
แม่ไม่ได้ทำพวกผู้ชายแล้วนี่
ถุงมือนี้
พอเดี๋ยวนี้นะ
มัดหนึ่งสี่แสนห้าร้อยสาวคู่
สี่สี่ห้า
ร้อยสาวคู่
สามพัน
โอ้โหคู่สามพัน
สามพันเจ็ดก็ต้องได้ค่ายหกพันก็มันก็เกือบสี่พันละสามพันเจ็ดร้อย
โอ้มันก็สิได้ขายอยู่ว่าแม่เอ้ยหลายคนน่ะ
ไล่บ่บ่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าถือก็ได้กำไรหลายเลยนี่
เออราคาได้ราคาถึก
คือแต่ว่า แต่มัน
ถ้าซื้อเป็นมัดใหญ่หะนะ
เขาเดินนี่นะ
ถุงตีนผู้หญิงตัวดำจัด
สี่แสนกว่าสี่แสนห้า
ไอ้
ได้
ไล่โพดค่ะวันนี้น่ะ
ตัวนี้ของของทหาร
โอ้
ของทหาร
อีเมลแต่จะเอามาใส่อย่างจะเป็นทหารวะ
โอ้แมนอันนี้ของของอ่า
อันนี้แม่นพวกที่เฮ็ดอัน
พ่อละให้
อ๋อพ่อเราให้
นี่พ่อค่อยละให้
งามอะไรจ้า
มรดกพ่อมันสิเป็นงานของเพิ่นมื้อนี้
มาสองมือนี่ละ
บ่เอาเลยตัวนี้นะ เหลือนี่นะ ทุ่งมือ
เกิดคือจะไปยังหัวมัน
ป่านทุ่งมือนี่ก็มีผู้ใส่อยู่
คืออันใบสาวอะนะ
แล้วคุณเข้าไปเสื้อแล้วกันตัวนี้วะเสื้อเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ
มันบุญเยอะพูดว่ะเออเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันที่เขาซื้อเนี่ยนี้แต่ว่า
ตัวนี้
แกะเบิ่งก็ได้
ยาวเหรอ
รุ่นนึง
ว่ะ
อันนั้นอันยังอย่าง
หั้นนะ
ถุงมือให้เพียด
ง่ายกว่าเนาะคือง่ายเนาะ
ง่ายนะตัวน้อยก็ที่บ่มีว่ะ
ตัวใหญ่สิวะเจ้าย่านใหญ่วะ
เออ
มันมันใหญ่เออยันใหญ่
แม่น
มันก็ชอบ
มันรอภาษาลาวคือ
เออสลาวเก่งขนาด
งามเลยเนาะ
ว่าคอดอีก คนลาวบางภาคยังว่าภาษาลาวยังบ่แจ้งก็
ตัวนี้ตัว
มันมันใหญ่แล้วมันเป็นมือผู้ชายแต่นี้นะลูกเอ้ย
ตัวนั้นน้อยก่อนบ่
ได้ตัวน้อยผู้หญิงไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมันนะ
ตัวนี้น้อยก็หน่อยนึงเอาหน่อยกันใจนิดนึง
แกะแกะเบิ่งบ่ได้หวะ
ต้านกันน้องเลยวะ
แต่ส่วนหลายล่ะถุงมือนี่ถุงมือนี่เขาใช้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะผู้กลางก็ใช้ได้อะนะ
อ่า
แต่ตัวนี้ผมแม่นเขาใช้โซ่เนาะเขาใช้เฮ็ดเวียกแกก็ใช้
ใส่เกี่ยวเขาเฮ็ดเวียก
แก้แก้รถแก้รถ
ใส่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดึงออกมาลดเออ
แก้เบิ่งก็ได้แก้เบิ่งก็ได้
แทกกับมือก็ได้แทกเบิ่งกับมือก็ได้
แก้รถแม่แก้รถจังได้ก็ได้ขาย
บ่บ่ฉันออกเบิ่งกล้อง
แกะเบิ่งแด้
แก้เบิ่งก็ลองก็ได้
เด้
อืม
ของผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่บ่นี่
อืมก็ของผู้ใหญ่ตามตามลูกตามแม่
บ่มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้
ก็บ่
ใช้นะ
อันนั้น
ได้ใหญ่ปานใด พอดีอะ
เออ เออนี่
ลูกใช้มันจักหน่อยนะ
อยากได้แบบเอซีนายออนไลน์พุ่นน่ะ
จะได้แบบ
ได้ขายตลอดจักหน่อยก็อดยำหนาวส่วนหลายก็จะค่อยซื้อเอาเป็นมัดรถเราจะได้ราคาถูก
แบ่งครึ่งก็บ่ได้หวะ
อืม
ก็คันรวมๆราคาว่าครึ่งหนึงเราก็ได้ค่ายแพงขึ้น แต่คันหลายเราก็ได้ค่ายถูกลง แต่เราก็จะได้หลายขึ้น ประมาณนี้นะ
แม่น อันนี้เจ้าซื้อเป็นมัดแล้วเจ้าขายเป็นคู่แล้วเจ้าจังได้ราคาดีเจ้าจังมีกำไร
ตัวนี้มันเป็นของผู้ชายเออ
ลองตีนผู้ชายบ่นี่นะ
ของชายผู้ชาย
กำไรหลายแต่ว่าใช้เวลาดน
ผู้ชาย
ให้เวลาโดนก็
อันแบบของผู้หญิงตัวนั้นให้อยู่กันนึงให้เลยนะ
ฮ่าเชี่ย น่าค่ะฮ่า
ทงเทา
ค่ะ
เออมัดเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้มัดหนึ่งสามแสนตัวนี้ตัวนี้ห้าสิบคู่ตัวนี้แพงก่อนตัวนี้ห้าพันปลายตัวนี้ก็เจ้าขายสิบพันตัวนั้นสิบพัน
อืม
หนาเด้อันนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวน้ำ
จ้าฮอนล่ะ
เอาไว้พวกมือเอาเออ
มีคนมาถามอีกเอา
ท่องมือกับทองเท้า
มันค่ายได้โดนกระย่ามัน
ปีหน้าก็ยังใจใดดี
เออ อืมลูกลงนาละจุงถ้ามีอันเทิงแล้วนี่แล้วมัดลงนี้อืม
อืม อันนี้
ไป
ฟ้าก็มีอะได้ป่ะนี่
เขาว่าให้
เป็นเท่าเดิมนี่นะ
แยกออกมาให้เขาเจ้าเห็นเวลาเขาเจ้ามาซื้อ
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน แม่รูดเท่าเลยแม่
ตัวนี้สี่แสนห้า
โอ้แพง
โอ้แพงแท้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้สี่เส้น
ซีซั่นห้ามีจากอันแล้ววันนี้
ร้อยสาวคูมีสิบสิบซุกซุกก็
ร้อยสาวคู่
ในห้องคายไปเลย
มีสิบไปสิบซุก
ไปคู่หนึ่งห้าพัน
ขายตัวนี้ก็เจ้าขายแปดพันมั้ย
ว่า
ตอนนั้นก็เจ้าขายอ่าตอนนั้นก็เจ้าขายหกหกพัน
มันขายอยู่บ้านนอก มันมีได้คือในเมือง
บ่แม่นอยู่นอกนี่นะหน้าตลาดที่ตลาดที่ค่อยขายจะซี่เบิดนะร้านใดเขาก็ขายจะซี่เบิดเจ้าก็ขายราคาตามตลาดรถ
ห่วยห่วย ตามอันละได้หัน
เกอลูกกับซิสิกินโพดไล่
อันนี้ให้มีสิบอันเนี่ยบ่นี่นะ
โอ้
แม่นแม่น
กินพี่ลูกไล่พอเด้อสุดท้ายเด้ออันสุดท้ายเด้อ
หกแปดสิบ
เข้าใจบอก
แต่แม่
อันสุดท้ายเด้อ
สี่แสนเท่าเดี๋ยวนี้
อันสุดท้ายสัญญา
ราคาสูงตามตลาดเลยที่เราสูงอยู่ตลาดเนี่ยได้มันก็สูงไปมันอยู่นอกมันคือกันคือบ่ได้สูงแค่ไหน
บ่ซื้อกุ้งให้กินอีกได้ มา เดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งอุ้ยฮ้อน ปูปลาหมึกกับกุ้ง ไปใส่ไปเอาเครื่องตำอ่ะ อันนี้ฮานไออู
ให้เขาอาบน้ำเหรอ
มันขับอาบน้ำว่ะเอาใส่มาไปตลาด
มาแล้ว
อ๋อ ก็ขับอาบน้ำอยู่ อันนี้ห้านขายของไออู ขนมอู้ขนมสินค้าไทยหลาย อันนี้ก็ขนมไทยก็แม่นบ่พวกอันนี้นะขนมไทย หรือแบบว่าบางอย่างแม่นบ่บางอย่างเขาเจ้าก็แบบบางอย่างไออูก็ห้อยขายอย่างสินะรับซื้อมาหรือแบบห้อยขายบางเพชรห้อยขายถุงห้าพันสิบพันสินะทุกคนเนาะแล้วก็มีนี่นำอันนี้ของจีนอันอันอันนี้อยู่ไทยก็หลาย มาม่าอย่างนี้ก็ของไทยไปเลยแหละยาสระผมสระผมแม่นของไทยไปเลยเนาะของไทยหลายหลายปึ้ม ภาษาลาวเอิ้นปึ้มภาษาไทยเอิ้นว่า อ่า สมุดนะคะ อันนี้เป็นโซนปลากระป๋องปลากระปงปลากระป๋อง อันนี้เจลทาผม เจลทาผม อันนี้ก็ของไทยไปเลยเด้อเด้อเด้อสินค้าเอยอูหลายอย่างได้ทุกคนนี่ มีหลากหลายราคา นี่อยู่ไทยนะหาเห็นยากยากอยู่ลาวบ่ก็หลายแต่อยู่ไทยหาเห็นยากขนาดตึ๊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 ด.